มาจ้าพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วมาล้างรถกันค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยล้างรถในรอบจักเดือนสี่เดือนห้าเดือนพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้ล้างรถในรอบสี่เดือนห้าเดือนอีหลีค่ะอีนางเฮ็ดงานจนบ่มีเวลาล้างรถค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าช่วงหน้าหนาวนี่บ่ต้องบ่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวของประเทศนอร์เวย์นี่ก๊อกนงก๊อกน้ำข้างนอกนี่มันเป็นน้ำแข็งจ้ะ มันเป็นน้ำแข็งแล้วเราบ่สามารถที่จะล้างรถได้นอกจากจะเอารถเข้าเข้าศูนย์เข้าอ่าบ่บ่บ่แม่นศูนย์เข้าสถานที่จอดรถเอ๊ยบ่แม่นเว้าผิดพี่น้องเอ้ยสถานที่ล้างรถน่ะพี่น้องที่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินแล้วมันล้างรถอัตโนมัติน่ะจ้ะแล้วอีนางบ่เคยเอาเอารถของอีนางเข้าเลยสักเทื่อเนาะค่ะเนาะมีแต่รถของพ่อใหญ่ที่จะเอาเข้ามื้อใดที่อีนางสิเอาเข้าพ่อใหญ่ก็บอกว่าโอ๊ยแพงแพงเดี๋ยวมาล้างอยู่บ้านเดี๋ยวฉันช่วยล้างว่าซั้นเดะแต่ก็บ่ได้ล้างจักกะเทื่อพี่น้องเอ้ยอีนางก็เฮ็ดแต่งานเนาะค่ะเนาะขับรถไปเฮ็ดงานไกลไกลจั่งซี้นะขับรถทั้งฝุ่นทั้งทั้งฝุ่นทั้งหินมันปลิวใส่พี่น้องแล้วก็ทั้งมงทั้งแมงเวลาอีนางขับรถขึ้นเขารึบ่ก็ขับเข้าในอั่นถนนน้อยน้อยแล้วมันมันสองสอไอ้สองข้างทางมันเป็นป่าน่ะพี่น้องเออแล้วแมงมันก็บินตำรถตายเป็นคราบแมงเต็มอาญะอยู่พี่น้องเอ้ยในรถก็ทั้งฝุ่นทั้งโอ๊ยสกปรกพี่น้องนี่ขนาดอีนางขับรถคนเดียวเดะขับไปเฮ็ดงานซื่อซื่อเดะแต่มันฝุ่นหลายอีหลีค่ะพี่น้องคะแล้วถนนหนทางอยู่นี่นี่มันเป็นแบบว่า เป็นขี้หินขี้ดินไอ้หินอันหินน้อยน้อยที่เขาเอาที่เขาโรยโรยถนนยามหน้าหนาวแหละพี่น้องนั่นนั่นน่ะพี่น้องแล้วเขากวาดออกบ่เบิดจั่งซี้นะรองเท้าเราก็ย่างเหยียบเหยียบไปเหยียบมาแล้วก็มาขึ้นรถจ้ะพี่น้องฝุ่นหลายอีหลีค่ะทั้งประตูฝาประตูขอบประตูดำดำพี่น้องเอ้ยอื้อนี่รถผู้หญิงเดะนี่ <laughs> อีนางบ่มีเวลาล้างรถอีหลีพี่น้องคะอืมได้เวลาล้างรถ จักหน่อยแล้วก็ล้างรถพ่อใหญ่เพิ่นมาซอยจ้ะพี่น้อง ถ้างั้นบ่ไหวจ้ะ เพราะว่ารถสองคัน รถพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยได้ล้างคือกัน ถ้าเกิดว่าอีนางบ่ว่างล้างให้รถเลาก็บ่ได้ล้างพี่น้อง อื้อ รถเลาก็บ่ได้ล้างคือกันค่ะ ทั้งฝุ่นทั้งหยัง โอ้ย เต็มอาญะอยู่พี่น้องคะ ล้างรถแต่ละทีภายในนี่ก็ต้องเช็ดฝุ่นออก เช็ดฝุ่นออกแล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเด้พี่น้อง เอาเครื่องดูดต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดค่ะ ถ้างั้นทำความสะอาดยากจ้ะ เครื่องดูดฝุ่นดูดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ภายในก็บ่ค่อยสกปรกดอก ส่วนมากก็จะมีแต่ฝุ่นนั่นล่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาซอย พ่อใหญ่เพิ่นไปเอาเครื่องอัน อัน เขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังเกาะ เครื่องฉีดน้ำแรงดันน้ำน่ะพี่น้อง ต้องใช้ฉีดก่อน รถของอีนางนี่ข้างหน้านี่มันมีแต่แมงค่ะ แมงที่มันมาบินตำรถ ตำรถแล้วตาย มีทั้งเลือดแมง มีทั้งเศษแมง แมลงอะพี่น้อง แล้วทีนี้พอ พอมันบินมาใส่รถอีนางแล้วอีนางบ่ได้ล้างจักเทื่อมันก็เลยแห้ง แห้งติดเลยเป็นคราบฝังแน่นเลยพี่น้อง ขัดยากอีหลีจ้ะ เราสิใช้ฟอยล์ใช้โฟมแข็งแข็งก็บ่ได้เดะพี่น้อง สีรถถลอกอีก ต้องใช้โฟมสำหรับที่ว่า อั่น ล้างรถโดยเฉพาะ ขัดยากอยู่พี่น้องคะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็มีน้ำยา น้ำยา น้ำยาเขาเอิ้น เขา เขาเอิ้นน้ำยาอิหยังก็บ่รู้ค่ะ ช่วยได้อยู่จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง อีนัดก็ ไอ้ อีนางก็ล้างภายในก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเอาเครื่องฉีดและฉีดน้ำมาแล้วค่ะนี่ <coughs> ช่วงหน้าร้อนก็ได้ล้างรถเองอยู่พี่น้อง ก็ได้ประหยัดอยู่ แต่ว่าเมื่อยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย อื้อ เห็นว่าแค่ คัน คันเกิดว่าสิว่าก็แค่ล้างรถธรรมดามันสิไปเมื่อยหยัง เมื่อยอีหลีค่ะ รถนานนานทีได้ล้างนี่เมื่อยอีหลีพี่น้อง <laughs> ต้องช่วยกันสองคนพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นก็มาช่วยเนาะค่ะเนาะ อีนางก็เฮ็ดภายในเสร็จแล้วก็มา ไอ้ เริ่มภายนอกจ้ะพี่น้อง ประตูนี่ก็เช็ด ไอ้ อีนางบ่เข้าใจว่าคราบประตู ตรงประตูขอบประตูเนี่ยค่ะ มันดำดำเดะ ดำดินพี่น้อง อื้อ ดำดินอีหลีเดะพี่น้องคะ สกปรกแรงรถอีนาง รถสีขาวนี่ รอบต่อไปนี่อีนางบอกพ่อใหญ่ว่าบ่เอาแล้วเด้อรถสีขาว มันดูแลยากมันสกปรกพี่น้อง รถคันนี้อีนางก็ได้ต่อมาจากไอ้ลูกชายเลาเนาะค่ะเนาะ ลูกชายเลาส่งบ่ไหว มันรถเป็นชื่อของพ่อใหญ่นั่นแหละค่ะ แต่ว่า อั่น ออก ออกในนามชื่อของพ่อใหญ่แล้วลูกชายเลาผ่อนจั่งซี้นะ ผ่อนให้พ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่ ลูกชายเลาผ่อนบ่ไหวก็เอารถมาคืนเนาะค่ะเนาะ เอารถมาคืนอีนางก็สวมรอยต่อผ่อนต่อเลยเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็จะคืนแล้วล่ะ จะขายแล้วล่ะพี่น้อง บ่ไหวค่าใช้จ่าย <laughs> ถามว่าอีนางไปเฮ็ดงานแล้วพ่อใหญ่อยู่บ้านเป็นหยังพ่อใหญ่เพิ่นคือบ่เฮ็ด เฮ็ดคนเดียวบ่ไหวดอกพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้วขนาดอีนางยังบ่เฒ่าอีนางยังเฮ็ดคนเดียวบ่ไหวเลยพี่น้องคะมันเมื่อยอีหลีจ้ะไอ้ก็แค่ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดอิหยังมันก็บ่เมื่อยดอกแต่ว่ามันต้องขัดมันต้องได้ขัดจ้ะมองที่พี่ๆน้องๆมองในโทรศัพท์นี่บ่เห็นคราบสกปรกมันบ่แม่นเดะพี่น้องมันเป็นแสงซื่อซื่อเออพี่น้องมองบ่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดมา อั่นมาล้างมาล้างจริงนี่คราบสกปรกจริงอีหลีเดะพี่น้องค่ะเอออันนี้อีนางก็ลงน้ำยาแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำยาก็จะเป็นน้ำยาล้างรถของเขาโดยเฉพาะเนาะค่ะเป็นน้ำยาล้างรถที่ซื้อมาโดยเฉพาะเนาะบ่ได้ใช้แฟ้บบ่ได้ใช้ซันไลต์เด้อพี่น้องเด้อใช้น้ำยาล้างรถจ้ะเนี่ยโฟมเหลืองๆเนี่ยขัดอ่าสำหรับสำหรับล้างรถขัดรถเนาะค่ะแต่ก็ขัดคราบสกปรกฝังแน่นมันออกยากอยู่พี่น้องล้างขนาดนี้นี่บ่แม่นว่าเกลี้ยงหล่อนเหมือนรถใหม่ก็บ่แม่นเด้อพี่น้องค่ะรถนี่มันก็ห้าปีแล้วเนาะอืมอีนางก็ขับรถสมบุกสมบันพี่น้องเอ้ยสมบุกสมบันกลับไปกับอีนางคักรถ <laughs> เกิดมาเป็นรถของอีนางนี่ต้องทำใจพี่น้องเอ้ยอีนางพาขับไปเฮ็ดงานไกลๆก็ไปขับรถมื้อละสองชั่วโมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะทั้งไปทั้งกลับมื้อละสองชั่วโมงกว่าลุยขี้ดินลุยขี้ตมลุยหิมะไปถนนสกปงสกปรกก็ไปพี่น้องรถก็ไปกับอีนางเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ค่อยได้มีเวลาดูแลนานๆทีมีเวลาก็ดูแลเขาจักหน่อยพี่น้องคะเขาพาเราหาเงินหาทองเนาะนี่แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาน้ำยามาขัดคราบแมลงออกเนาะค่ะขัดยากอีหลีค่ะขัดเป็นชั่วโมงอันนี้อีนางกอเอาซื่อๆเดะเดะพี่น้องแล้วก็ตัดออกให้คลิปมันสั้นๆเนาะค่ะเนาะคลิปมันมันสิได้บ่ยาวขัดยากอีหลีขัดโอ้โฮโดนเลย สองสามชั่วโมงสองคนกับพ่อใหญ่ขัดขัดคราบแมลงขัดคราบหินคราบดินแต่มันก็บ่ออกมันออกบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องคะแต่มันก็ยังพอแบบว่าโอเคอยู่ถ้าเกิดว่าขายนี่ขายนี่ราคาตกเดะพี่น้องเพราะว่ารถมันสกปรกเนาะค่ะเนาะรถมันมีคราบเราจะต้องพยายามที่จะพยายามทำความสะอาดให้รถมันสภาพดีดูใหม่ที่สุดเลยเนาะค่ะเนาะมันถึงจะขายได้ราคาแต่ก็ยังบ่ทันได้ขายดอกพี่น้องรอผ่านปีนี้ไปซะก่อนใช้หนี้ใช้หนี้อั่นใช้หนี้ห้องกระจกให้มันเบิดก่อนพี่น้องค่ะอีนางหมุนเงินบ่ทันแล้วอันนั้นก็สิเอาอันนี้ก็อยากจะมีโอ๊ยพี่น้องเอ้ยแต่ก็หามาด้วยสองมือสองมือสองเท้าของตัวเองเนาะค่ะเนาะอีนางก็โชคดีที่พ่อใหญ่เพิ่นคอย support support ใน ณ ที่นี้เลาบ่ได้เปย์เลาบ่ได้ให้เนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่าเลาจ่ายเงินให้ก่อนแล้วให้อีนางผ่อนผ่อนเลาทีหลังจั่งซี้นะพี่น้องอีนางอีนางอยากได้อิหยังก็บอกเลาเลาก็จะจ่ายเงินให้ก่อนแล้วก็ให้อีนางเนี่ยผ่อนจ่ายเลาทีหลังอีนางบ่ได้ผ่อนจ่ายคนเดียวถ้าถ้าทั้งหมดเนาะค่ะเนาะทุกอย่างก็ออกกันคนละครึ่งจ้ะพี่น้องอืม
โอ้ยเสร็จแล้วพี่น้อง
ตายตอนแรกล้างรถคันของอีนางก่อนเนาะล้างรถคันนี้เสร็จเมื่อยแอแหล่พี่น้องเอ้ยก็เลยสิตาย เพราะว่ารถอีนางนี่นานๆที่ล้างที่พี่น้องแล้วอีนางขับรถไปเฮ็ดงานไกลๆเนาะขับรถซุมื้อมื้อละสองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าจั่งซี้ขับรถไปเฮ็ดงานไกลๆแล้วก็ขับเร็วขับเร็วแล้วทีนี้มันก็สิมีแมงมันสิมีแมงยามยามแลงยามแลงตอนที่นางขับรถกลับนะขับรถชนแมงอะตายเต็มหน้ารถแล้วบัดทีนี้ก็บ่ได้ล้างจักเทื่อพี่น้องมันก็เลยแห้งบัดทีนี้แมงทั้งทั้งทั้งแมงทั้งยุงทั้งแมงวีแมงวันน่ะตายขับบินชนรถอีนางนี่แล้วมันก็มันก็ชนมันก็ติดเลยเนาะมันตายติดติดหน้ารถเลยทั้งเลือดทั้งคราบแมงคราบหยังขัดโอ้ตายเจ็บนิ้วเบิดสองคนผัวเมียพี่น้องพ่อใหญ่ซอยขัดตายตายตายนี่ตั้งแต่ได้รถมานี่นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ว่าล้างรถสะอาดเงียบขนาดนี้พี่น้องฟังค่ะบอกพ่อใหญ่ไว้เลยว่าออกรถใหม่ครั้งต่อไปฉันบ่เอาแล้วเด้อสีขาวว่ะฉันบ่เอาแล้วสีขาวมันงามเด้สีขาวนะแต่เวลาล้างนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยตายโอ้ล้างรถเสร็จแล้วค่ะรถเสร็จทั้งของอีนางของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่แล้วล้างล้างบ่ยากดอกส่วนมากส่วนมากก็จะฝุ่นหลายแค่นั้นล่ะ